สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับผมเช่นกันนะครับ รายการ Fluke Infinity นะครับผมเนี่ยผมจะมาครับรีวิวแหนมจังหวัดลพบุรีนะครับ ว่าเป็นไงกับผมผมซื้อตลาดชื่อว่าตลาดโคกสำโรงนะครับผมเดี๋ยวผมจะพาดูนะครับ ไปเลยครับผมไป นี่นะข้างในผมต้องขอเปิดตู้เย็นก่อนนะครับผมเนี่ยฮะแหนมก็อยู่ประมาณนี้นะแหนมถุงสุดท้ายพอดีเลยนะครับผมผมซื้อมาราคาเท่าไหร่ไม่รู้นะครับ ประมาณอ่าถุงละยี่สิบนะครับผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ ผมซื้อมาจากลพบุรีนะครับผมชื่อว่าตลาดโคกสำโรงนะเนี่ยเขาบอกไอ้อันเนี้ยเขาบอกว่า แบบถ้าใส่ไข่อร่อยนะครับผมแต่ผมขี้เกียจนะแล้ววันนี้จะมาแบบแบบผัดแบบเปล่าๆครับผมกินกับกับข้าวสวยนะครับผมเดี๋ยวผมไปหลังบ้านกันนะครับผมไป ผมจะใส่ไปเลยนะครับผมผัดไม่นานนะเดี๋ยวแบบมันละลายหมด นะครับผมใส่แล้วครับผม นี่นะครับทุกคนพอผัดเสร็จแล้วก็หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับผมเนี่ยนะ ไอแหนมตัวนี้ครับแบบไม่ต้องผัดนานนะครับผมเดี๋ยวละลายอย่างที่ผมบอกเมื่อกี้เลยนะครับผม คือแบบเมื่อก่อนผมผัดนานจากแบบเนื้อหมูละลายหมดแล้วนะแบบใช้ผัดแป๊บเดียวครับผมเนี่ยนะ นี่จะมาชิมกับข้าวสวยร้อนๆดูนะครับผมเอ้ยไม่ร้อนขอไปครับผม ข้าวสวยธรรมดานะผมไม่ร้อนนะ <laughs> ผมหุงนานแล้วขออภัยครับผมพูดผิด นี่นะครับทุกคนผมตักข้าวมาแล้วนะเนี่ยเนี่ยข้าวประมาณนี้อุ่นๆอยู่นะครับผมก็ไม่ร้อนเท่าไหร่อุ่นๆนะ นะครับ ลองตักแหนมนะ เนี่ย อันนี้ผมแบบผมไม่ได้แบบอ่ากินหลายวันแล้วก็แบบมันจะเปรี้ยวๆหน่อยครับผมนะคำแรกนะครับผม นะคำแรกนะครับผม ถ้าถามรสชาติก็แบบมีความเปรี้ยวมันแล้วก็เค็มนิดๆครับผมอร่อยนะครับผม นะ นะ นะนะ คำที่สองนะครับผมผมจะกินสามคำครับผมเอาอีกคำหนึ่งนะ นี่จะเป็นคำสุดท้ายนะครับผม อืม ครับผม สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับฝาก กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบาย
Bring back the summer.